ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับแบบฟิตนะฮะ ก็วันนี้ <coughs> รีวิวครับ ผมจะมารีวิวในส่วนของเบ็ดตัวนี้เลย Hammer อะไรอย่างไม่รู้ภาษาอังกฤษ <laughs> ตัวภาษาอังกฤษอะเออนั่นแหละ ก็คือเบ็ดนี้มันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าไงนะ เกือบจะโกงแต่มันก็ไม่โกงนะครับ <laughs> เพราะมันจะมีเบ็ดอื่นที่มันที่ใน patch นี้มันดูโกงกว่านี้นะครับ ก็ เบ็ดเบ็ดนี้คือมันเป็นแบบออกแนวแบบว่า stun นะครับ ใครไปแล้วอ๋อโอเค ก็คือ stun รัวๆนะครับ ความสามารถของเบ็ดก็คือมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดสถานะของเบ็ดตัวนี้นะก็คือ สถานะตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย นี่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  ดูจะชัดผมเองก็ไม่เก่งอังกฤษ นำหน้าด้วยตัว M O U R N E P นะครับ ใช่ไหม P หรือ B วะ นั่นแหละ นั่นแหละครับ มันก็ทำให้มีพอมันติดแบบเนี้ย คูณเงิน เจ็ดจุดห้า เท่านะฮะ แล้วก็เหมือนแบบ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ ปลาที่เราตกอยู่เนี่ยติดสถานะมึนงงนะครับ ก็คือแบบมึนอะ สตันอะ ห้าวินาทีนะครับ และเมื่อปลาอยู่ใน แถบนั้นอะเป็นเวลา ห้า วินาที ค้อนจะฟาดลงใส่ปลาทำให้ปลาติดสถานะมึนงงอีกทีหนึ่งเป็นเวลา สอง วินาที ความคืบหน้าเพิ่มขึ้นบวก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี cooldown สาม วินาทีครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู มันก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่เลยครับ เห็นไหม นี่ไปแล้วนะ หนึ่งดอก อันนี้ passive แรกนะครับ นี่เห็นไหม มันตีอีกรอบหนึ่งก็คือในสามวิเนี่ย มันจะทำการตีนะครับ หนึ่งทีทำให้ติด stun นะครับ โอเค นี่ครับ เบ็ดนี้ แล้วก็ stat ก็ประมาณนี้เลย ความเร็วหลอกล่อ ห้าสิบ โชค สองร้อยห้าสิบ การควบคุม ศูนย์จุดสี่ ความยืดหยุ่น ศูนย์ น้ำหนักที่ให้มาก็คือ Infinity นะครับ max เลยนะครับผม ทีนี้ในส่วนของของ craft เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ไป ไปที่เกาะโบราณกันก่อนนะครับ
เดี๋ยว มันของมันไม่ได้ยากนะครับมันมันยากอยู่อันเดียวฮะที่เราต้องหาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปที่เกาะโบราณก่อน
โอเค แป๊บนึงนะครับ เข้าไปด้านในก่อน โอเคไป ไปดูกันว่าไอ้เบ็ดนี้มันใช้อะไรบ้างนะครับ ชึดชึดชึดไปเถอะปุ๊บ โอเคไหนมาดูสิ นี่ครับ คือมันจะอยู่ด้านล่างนะครับผม นี่ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ในส่วนนี้ก็คือมันต้องใช้ชิ้นส่วนอยู่ประมาณสี่อย่างครับ ก็คือ Essence นะครับ Essence ตัวที่ขึ้นต้นด้วยตัว T I D E นะครับ Essence แล้วก็ก้อนเหล็กห้าชิ้น แล้วก็ตรงนี้อะไรไม่รู้นะเป็น Hammer เหมือนแบบเป็นเป็นหัวค้อนนะครับ แล้วก็ Moonstone ครับ ไอ้ Moonstone เนี่ยผมบอกเลยว่ายากมาก โอเค เดี๋ยวพาไปดูทีละอย่างกันแล้วกันนะครับ เริ่มจากไอ้เจ้า Essence ก่อน Essence นี่ผมไม่แน่ใจว่าผมมีเหลือไหมนะ เดี๋ยวผมดูให้ แป๊บหนึ่งนะฮะ Essence เออ มันจะไม่มี <coughs> อืม มันจะไม่มี อือ <coughs> แล้วผมก็ไม่มีโทเทมด้วย โอเค ก็คือ Essence เนี่ย เราจะได้จากการที่รออีเวนต์ครับ เป็นอีเวนต์ถ้ำนะครับ อีเวนต์ถ้ำมันจะมาตอนที่ ตอนไหนไม่รู้ละ แต่ว่าถ้าหากว่า เออ แบบเรารอแล้วมันไม่เกิดใช่ไหม นี่นี่นี่ตรงนี้เลยครับ มาซื้อตรงนี้ดีกว่า นี่ โทเทมครับ ก็คือซื้อซื้อซื้อไอ้เจ้าตัวเนี้ย โทเทมตรงนี้ แล้วก็เปิดใช้งานครับ ผมเปิดให้ไม่ได้นะ มีตังค์ไม่พออ่ะ เออ มีตังค์ไม่พอ <laughs> ขาดอีกสองล้าน นั่นแหละ ยังมีไม่พอครับ ผมก็เลยไม่มีโทเทมเหลือด้วย ถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวผม อืม ใช่ ผมไม่มีแล้วแหละ เออ มันเกลี้ยงเลย <laughs> นั่นแหละ มันจะขึ้นข้อความมาบอกนะครับว่ามันจะอยู่ตรงห้องไหนนะครับ อ่า อาจจะอยู่ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะอยู่ในโซนของป่าแอนเจิลนะครับ ไอ้ตรงที่มีบอสสองตัวในห้องเดียวนะครับ ไอ้ตรงนั้นแหละ แล้วเราก็ไปหาเอานะครับว่าหินมันอยู่ตรงไหนนะฮะ พอเราเจอหินใช่ไหม แล้วก็เอาเจ้า pickaxe มาครับ มาขุดได้เลย Essence เนี่ยมันจะออกมานะครับ นี่คือวิธีการหาที่ผมแนะนำได้ว่ามันง่ายอยู่ แต่เราเสียเวลาตรงที่ว่าต้องรอไม่ก็ซื้อโทเทมเนี่ยแหละครับ โอเค ไป ชิ้น ชิ้นที่หาง่ายแบบง่ายจริงๆก็คือไอ้ hammer ครับ ไอ้ตัว hammer ที่ผมแบบ ที่บอกเออมันใช้ชิ้นเดียวก็คืออยู่ตรงนี้ครับ นี่อยู่ในถ้ำลงมาปุ๊บเราก็เจอเลยนะครับ ราคาเจ็ดแสนฮะ เจ็ดแสนห้า โอเค ทีนี้ไปกันต่ออีกที่หนึ่ง ก็คือมาในส่วนของก้อนเหล็กนะครับ ก้อนเหล็กเราจะได้จากการที่หาในถ้ำของเมอร์ลิน อ่า ในถ้ำเมอร์ลินเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะอันไหนวะ เออ อันนี้แหละ ก็คือ อ่า ใครก็ตามที่ยังทำของเมอร์ลินไม่เสร็จ เราก็ต้องไปทำให้เสร็จครับ เพราะถ้าไม่ทำ ก็ไม่สามารถซื้อ buff จากเมอร์ลินเพื่อลงไปด้านล่างได้นะครับ นี่ปุ๊บ ลงไปเลยครับ ถ้าแบบเสร็จแล้วนะ ก็ลงไปเลย ปุ๊บ นี่ยืนตกตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เลย นี่ยืนตกตรงนี้เลยครับ ยืนไปเรื่อยๆครับ เอ ยืนตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก้อนเหล็กก็มาครับ นี่เห็นไหม ตกไปเลยฮะ เดี๋ยวก้อนเหล็กก็ขึ้นครับ ใช้เหล็กห้าก้อนนะครับ นี่ไง เห็นไหม ขึ้นละ เห็นไหม ได้มาแล้วก้อนหนึ่งนะครับ นี่ก้อนเหล็กตัวนี้นะครับ ก็ใช้ห้าก้อนนะครับ โอเค มาในส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้า moonstone นะครับ ผมจำได้ว่าผมมีแค่ชิ้นเดียวนะ ใช่ ผมมีแค่ชิ้นเดียว ก็คือในส่วนของไอ้เจ้า เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกดีกว่า ในส่วนของเจ้า moonstone เนี่ย อืม เอ่อ ต้องติด buff คือเราต้องมาเปิดรีหาเอานะครับ ก็คือให้ moonstone นั้น อ่า ทำการรีครับ รีให้ติด buff ตัวนี้ ก็คือติด buff ของตัวนี้ เอาไปแล้ว <laughs> แม่เอ้ยกะจะมาเป็นตัวอย่างจบแล้วครับทุกคน เดี๋ยววันนึงผมตกให้ใหม่อีกทีหนึ่ง ขึ้นนะติดไหมนะ ให้ติดเถอะ จะได้เอามาให้คนดู จบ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  ติดไหม เออ ติดครับ โอเค นั่นแหละ นี่ต้องเป็น buff ตัวนี้ครับ ก็คือ buff M O U N ตัวเนี้ย นี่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 ใกล้ๆเลย M O U R N E อ่า D อะไรอย่างเนี้ยแหละ เออ ต้องให้แบบ เนี่ย เราต้องเอา moonstone อะไปรีหานะครับ ไปรีหาให้ติด buff ตัวนี้เลย ผมแนะนำว่าให้เปิด อ่า บูทโชคสุดๆเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีบอกนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ในในการรีนะฮะ ก็สิ่งที่ผมใช้ก็คือน้ำยา Lucky Potion อ่า buff จากเมอร์ลินที่เป็น buff Lucky ของเมอร์ลินสามสิบนาที แล้วก็อะไรอะ Aurora Totem ครับ เออ แล้วก็สถานะกลายพันธุ์บวกสถานะ เอ่อ โทเทมนะครับ เออ โทเทมที่ใช้นะฮะ ก็ตัวนี้แหละ นี่ เพิ่มอัตราการกลายพันธุ์นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ รีไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็เจอครับผม แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย มันก็ยาวพอสมควรครับ โอเค ทีนี้มาพูดในส่วนของเบ็ดตัวนี้ใส่ buff อะไรดีนะครับ ก็ในส่วนนี้ผมขอแนะนำว่าให้แล้วแต่คนชอบเลยครับ ให้แล้วแต่คนแบบถนัด เออ ถ้าบอกว่าเอออยากได้แบบ เนี่ย อยากได้ในส่วนของ อ่า โชค โชคใช่ไหม ถ้าอยากได้โชคเยอะๆ ผมแนะนำว่า buff อันแรกเนี่ย ให้เราเอาเป็นไอ้เจ้า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ในส่วนของเอาเป็นแบบ เออ หลอกล่อนะครับ ก็คือไอ้เจ้าหลอกล่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหินรูนเลเวลหนึ่งนะครับ เออ นี่ถ้าอยากได้แบบว่าไอ้นี่ใช่ไหม อยากเพิ่มโชค เราก็แค่ใส่ตรงนั้น แล้วก็มา boost กับเจ้าตัวนี้ครับ กับไอ้เหยื่อเราเนี่ย เหยื่อที่มีโชคเยอะๆเนี่ย เราไป boost ใส่เบ็ดนะฮะ ก็คือใช้ อ่า รูนเพิ่มความไวในการหลอกล่อ แล้วก็มาใส่กับเหยื่อที่มีโชคเยอะๆนะครับ ก็จะได้โชคเบ็ดที่เยอะขึ้นนะครับ ในส่วนของอยากให้การสตันปลามันทำงานได้ดีๆใช่ไหมแบบ แบบทำงานได้ดีขึ้นอย่างเงี้ย ผมขอแนะนำเลยว่าเอาเป็นบัฟแช่แข็งปลานะครับ ก็ใส่เป็นหลอกล่อไวแล้วก็แช่แข็งปลาเป็นบัฟที่สองก็ได้นะครับ อันนี้แนะนำเลย โอเค แต่ถ้าอีกแบบนึงแบบที่ผมกำลังจะทำเนี่ยแบบแบบที่ผมแท้ก็คือใช้เป็น เฮอร์คิวเลียนครับ ก็คือเพิ่ม control ให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะ แต่โชคมันเราไม่ได้ boost โชคไง เราก็ใช้เหยื่อแบบตกไวเอานะครับ นี่ อ่า พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหม ก็ถ้าแนะนำอีกทีนึงก็บัมที่สองเนี่ยเอาเป็นแช่แข็ง ไม่ก็เพิ่มน้ำหนักดีกว่าครับ ไอ้ที่ผมรีหา เออ มันรีหาแล้วมันได้ตัวนี้มา แล้วผมก็ไม่มีหินคอสมิก <laughs> ก็เลยเออไม่ได้รีหาต่อนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองไปทำกันได้ครับ มันไม่ยากครับ มันยากแค่อย่างเดียวเลย moonstone ครับ นี่เบ็ดดีๆที่ต้องมีนะฮะ ที่จริงถ้ามีบอสเกิดสักตัวผมว่าจะตกให้ดูหน่อยว่ามันจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวลองรีดูนะ ลอง ลองหา โทเทมตรงนั้นมันไอ้นี่บั๊กอยู่ปะ เมื่อกี้ของผมมันบั๊กอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมลองไอ้นี่ไปดูแบบ เผื่อจะมีโทเทมเรียกบอสนะครับ ผมขี้เกียจรอด้วยอ่ะ โอ้ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่มีไม่เป็นไร ซื้อไว้ก่อน ไอ้ เอ้ยแต่ผมว่ามันก็โอเคนะ ถ้าพูดถึงแบบ เอามาเบ็ดมาเป็นเบ็ดฟาร์มเงินก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการคูณเงินมันเยอะนะครับ อ้อ แล้วก็ลืมบอก การที่จะ craft เบ็ดนี้ได้ต้องมีเลเวลอยู่ที่ สองร้อย ครับ ถึงจะสามารถ craft มันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็รีวิวแล้วก็บวกกับการบอกเลยว่าของแต่ละอย่างมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมครับ โอเค ลาก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวเบ็ดอื่นต่อถ้าผมได้นะครับ บ๊ายบายครับ ก็รักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะครับทุกคน เป็นห่วงครับ ไปละ บ๊ายบายครับผม